بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ศรัทธาชนผู้มีอีหม่านที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ การดำเนินชีวิตของเรา มีปัญหามากมายในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคม เราก็ เรียกร้องนะครับหา สิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จหรือสูตร วิธีการต่างๆนานาที่จะทำให้เรานั้น พบกับความสำเร็จ นะครับโดยเฉพาะจริงๆในโลกนี้แล้วก็ โลกหน้า จริงๆแล้วมันมีสูตรมันมีวิธีของมันนะครับ ซึ่งพระศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ชี้แนะเอาไว้ ครับพี่น้องที่รักศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็มีสูตรในการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จตลอด นะแต่ว่าเราจะเข้าใจหรือเราจะทำได้แค่ไหนอย่างไร อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นวันนี้ <coughs> ก็จะได้นำเสนอหะดีษหรือคำชี้แนะ ของพระศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่จะทำให้เรา มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ ท่ามกลางปัญหาอันหลากหลายมากมาย นะครับที่โถมเข้ามาในสังคมปัจจุบัน ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอันนัลลอฮ์อินนัลลอฮะ ยัรฟะอุบิฮาซัลกิตาบอัลลอฮ์จะยก ด้วยกับ คัมภีร์เล่มนี้ก็คือคัมภีร์อัลกุรอานนี่แหละครับนะฮะ นะ อักว่ามันคนกลุ่มต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม อัลลอฮฺตะอาลาจะยก เขาให้สูงส่งและประสบความสำเร็จได้ซึ่ง เหตุการณ์อย่างนี้ได้เกิดขึ้นมาแล้วกับพวกอาหรับนะครับ ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเผยแพร่ <coughs> มาเผยแพร่ศาสนา พวกอาหรับเนี่ยนะครับ ในสมัยท่านนบีเนี่ยยุคยาฮิลียะห์เป็นกลุ่มชนที่ ล้าหลังทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามมีแต่ความแตกแยกกัน แต่เมื่อพวกเขานั้นได้ปฏิบัติตามแบบฉบับ <coughs> ในคัมภีร์อัลกุรอานแล้วเนี่ยพวกเขานั้นก็เป็น ผู้ที่สูงส่งขึ้นมาทันที <coughs> วะยะฎอบิฮิอักวามันอาคารินแล้วก็ด้วยกับกุรอานนี้เองจะทำให้พวกเขาเหล่านั้นตกต่ำมาดูคำอธิบายนะครับเป็นหะดีษรายงานจากอุมัรอิบนุคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ นะครับ คำขออธิบายเขาบอกอย่างนี้ครับ อันนะฮาซัลกุรอานยะคุซุฮูอุนาซุน ยะตลูนะฮูวะยะกรออูนะฮูนะครับคือกุรอานเนี่ยก็มีคนที่ นะครับอ่านกุรอานและศึกษากุรอาน ฟะมินฮุมมัยยัรฟะอุฮุลลอฮุบิฮิฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ บางส่วนอัลลอฮฺตะอาลาจะจะยกให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยอยู่ในความในการประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเรื่องของธุรกิจ นะธุรกิจทุกวันนี้เศรษฐกิจทุกวันนี้ที่มีปัญหาแต่ถ้าเขาเอากุรอานเป็นทางนำนะครับเขาก็จะพบกับ ความสำเร็จและไปได้นะ อ่าวะมินฮุมมัยยะฎอฮุมุลลอฮุฟีฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์และบางส่วนเนี่ย อัลลอฮฺตะอาลาก็จะให้พวกเขาตกต่ำด้วยกับกุรอานเหมือนกัน มันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงมาดูกันต่อนะครับนักวิชาการบอกมันอามิลาบิฮาซัลกุรอานิตัสดีกัลลิอิคบาริฮิ นะครับวะตัมฟีซัลลิอาวามิริฮิวะจินาบันลินาวาฮิ ใครเอากุรอานสู่การปฏิบัติโดยความเชื่อนะครับกับสิ่งที่อัลลอฮ์บอกเชื่อ นะครับเชื่อและปฏิบัติวะตัมฟีซัลลิอาวามิริฮิทำสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้อัลลอฮ์ใช้ทำอะไรทำทั้งหมด วะจินาบัลลินาวะและออกห่างที่สิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามอันนี้สำคัญนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอัลลอฮ์จะให้ละหมาดละหมาดอัลลอฮ์ให้ค้าขายค้าขาย อัลลอฮ์ห้ามทิ้งละหมาดไม่ทิ้งละหมาดอัลลอฮ์ห้ามดื่มสุราไม่ดื่มสุราอัลลอฮ์ห้ามดอกเบี้ยไม่ยุ่งกับดอกเบี้ย อัลลอฮ์ให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ ถ้าทำได้งั้นวะจะได้บิฮัดยีเขาจะได้รับการฮิดายะห์จากอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะฮิดายะห์ให้กับเขาให้ให้ทำอะไรมันก็ถูกหมดแหละทำอะไรก็จะถูกหมดอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ วะตะคัลลุกันบิมาจาบิฮิมินอิคลากินแล้วก็ เขาก็เอามารยาทต่างๆที่มันอยู่ในกุรอานเนี่ยมาสู่การปฏิบัติทั้งหมด นะครับ ถ้าใครทำได้อย่างนี้สิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ทุกเรื่องในกุรอานทำสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามหยุด แล้วก็มารยาทต่างๆนานาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น มีความยุติธรรมใจบุญ นะครับ เข้าถึงประชาชนเข้าถึงลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนท่านนบีได้ทำแบบอย่าง เขาก็บอกฟะอินนัลลอฮะตะอาลายารฟะอูฮุบิฮิฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะยกให้เขาประสบความสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์เหมือนกับบรรดาพวกอะห์ลุลมักกะฮ์เนี่ยนะครับ ทำตามสูตรนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่วางไว้เขาก็จะประสบความสำเร็จ ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ เพราะฉะนั้น มันมีสูตรของมันเยอะแยะแต่เน้นย้ำทำให้ได้ตามนี้แล้วจะประสบความสำเร็จ วะมัลลซีนะยะดะฮุมุลลอฮุบิฮิ ฟะกอมุนยะกรออูนะฮู วะยุฮซินูนะกิรออะตะฮูวะลากินนะฮุม ยัสตักบิรูนะอันฮุวัลอียาซุบิลละห์ แต่ไอ้กลุ่มชนที่อัลลอฮฺตะอาลาให้พวกเขาตกต่ำเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาเนี่ยนะครับอ่านกุรอานนะครับแต่ว่าเขาตะกับบรเขาไม่เชื่อ นะครับกับสิ่งที่ในกุรอาน นะก็เชื่อก็คือไม่ปฏิบัติตามนะครับ วะลายะอะละมูนบิอะห์กามิฮิวะสตักวะ เอ่อและเขาเนี่ยนะครับไม่ศึกษาฮุกกลมต่างๆนะครับแล้วก็ตะกับบรอีกนะครับ แล้วก็ไม่ทำตามวะญะฮะดูนะฮูคอบารอนอิซาจาอะฮุมชัยอุนมินัลกุรอาน แล้วบางทีก็ปฏิเสธไปด้วยนะครับจากสิ่งต่างๆที่กุรอานเล่าไม่ว่าจะเป็นประวัตินบีอาดัมประวัตินบีมูซาโกมลูตโกมซามูดโกมอะไรต่างๆไม่เชื่ออีกอ่ะถ้าเป็นระดับเนี้ยนะครับ นะเป็นยังไงครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้พวกเขานั้น ตกต่ำนะครับอ่า ตกต่ำ ไม่ว่าจะทั้งในดุนยาและโลกหน้าอาคิเราะห์ ครับพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพ สรุปกันง่ายๆนะครับว่า กุรอานเนี่ย เราทำอะไรนะฮะสมมติว่าเราทำธุรกิจการค้านะเราก็เอากุรอานมาเปิด นะครับศึกษากุรอานเกี่ยวกับเรื่องการค้าขาย นะการค้าขายอนุญาตค้าขายห้ามยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ย นะครับแล้วการค้าขายเนี่ยก็จะต้องตรงไปตรงมา ไม่โกงตาชั่ง การค้าขายต้องค้าขายเพื่อที่จะสร้างความสุข ให้กับลูกค้า หวังในกำไรไม่มากนะครับ แล้วก็อีกหลายๆเรื่องที่อัลกุรอานชี้แนะไว้แล้วก็อีกหลายๆเรื่องที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชี้แนะไว้ ถ้าใครที่ทำได้อย่างนี้นะครับ เขาจะประสบความสำเร็จ ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ โดยเฉพาะยิ่งในดุนยาเนี่ยบางครั้งเนี่ย จุดอื่นคนอื่นอาจจะ ขาดทุนเจ๊งแต่เราไปได้เราอยู่ได้เพราะอะไรเพราะเราทำตามกุรอานเมื่อเราทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์ในกุรอาน นะครับอัลลอฮ์จะให้ฮิดายะห์กับเรา เวลาตัดสินใจทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยนะครับอัลลอฮ์จะให้ฮิดายะห์ก็คือเหมือนไหวใจมาตอฟิกมา ว่าเออให้ทำแบบนี้ให้ทำแบบนี้ให้ทำแบบนี้ นะครับแล้วเราก็ละหมาดอิสติคอเราะห์ด้วยนะครับ ถ้าเราทำได้อย่างนี้นะครับแน่นอนเหลือเกินนะครับ การเดินเรื่องของเราแต่ละเรื่องจะประสบความสำเร็จ แต่ในมุมกลับกันนะครับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จมากมายเพราะว่าเขาไม่เอา กุรอานเป็นทางนำนะครับก็คือไม่ได้ปฏิบัติตามกุรอานแต่ไปปฏิบัติตามอะไร ไปปฏิบัติตามแง่มุมต่างๆของสังคมสังคมต้องการแบบนี้สังคมไปกันแบบนี้ก็ไปกันแบบนี้ นะครับตามเขาไปโดยกับไม่ให้ความสำคัญ กับทางนำอันนี้แต่ไปเคิ้มตาม กระแสสังคมต่างๆนานาที่ มีเข้ามานะครับเหมือนกับข่าวข่าวในปัจจุบันเนี่ย นะครับบางทีเนี่ย เอ่อถ้าเราเข้าใจเราก็จะรู้ว่ามันเป็นข่าวลวงมั่งเป็นข่าวหลอกมั่งเป็นการสร้างข่าวบ้างอะไรบ้าง เวลาเราไปหลงอยู่กับมันมันก็เสียเวลานะครับแล้วก็ดีไม่ดีถ้าเราไปยึดติดก็ทำให้เราประสบกับความล้มเหลวเช่นเดียวกัน ครับพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพนะครับ วันนี้ก็อยากจะ บอกกับพวกเราว่า คนที่เป็นมุสลิม เขาประสบความสำเร็จมาแล้วตั้งแต่ยุคนบีแล้วก็บรรดาคอลีฟะห์เนี่ย เพราะเขาเอาอัลกุรอานเป็นทางนำนะครับทางนำในทุกๆเรื่องเวลาที่เราหรือขณะที่เรา ทำอะไรสักเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็ต้องไปศึกษากุรอานว่าในเรื่องแบบนี้นะครับกุรอานใช้ให้เราทำแบบไหน แล้วเราจะประสบความสำเร็จ นะครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์